สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมของคุณครูก็คือปั๊มนิ้วมือภาพกระทงกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมก่อนนะคะ ชิ้นที่หนึ่งก็คือภาพใบงาน ภาพกระทงนะคะ ชิ้นที่สองก็คือก็ภาชนะการใส่สีนะคะ ชิ้นที่สามก็คือสีน้ำค่ะ จะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะก็คือสีไม้หรือสีเทียนก็ได้ค่ะ ชิ้นที่ห้านะคะก็คือผ้าเช็ดชู่หรือว่า ผ้าที่อยู่ตามบ้านนะคะ เด็กๆสามารถนำมาไว้เช็ดมือได้ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำกิจกรรมนะคะ คุณครูจะให้เขียนเลขที่ตรงรูปกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลของตัวเอง เมื่อเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองเสร็จแล้ว คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะคำว่ากระทง เมื่อเด็กๆเขียนเส้นปะคำว่ากระทงเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปเทียน รูปธูปนะคะ ด้วยสีไม้ค่ะ เมื่อเราระบายรูปเทียนรูปธูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือปั๊มนิ้วมือภาพกระทงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะปั๊มนิ้วมือเราต้องมาเตรียมสีน้ำก่อนค่ะ อันนี้คือเราเตรียมภาชนะที่ใส่สีน้ำนะคะ เปิดฝานะคะ ค่อยๆเปิดนะคะ เพราะว่า มันจะกระเด็นค่ะ ค่ะ เมื่อเปิดเสร็จแล้ว เปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทสีลงไป ค่ะ แล้วเราก็เปิดฝาสีเหลืองเทลงไปนะคะ เปิดฝาสีน้ำเงินเทลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อเราเทสีน้ำใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปั๊มนิ้วมือกันค่ะ ปั๊มไปที่ภาพกระทงนะคะ คือใช้นิ้วโป้งนะคะ ปั๊มลงไปค่ะ ครูจะทำกระทงเป็นสีแดงนะคะ ครูก็เอานิ้วมือจุ่มลงไปค่ะ ปั๊มไปเรื่อยๆค่ะ คุณครูอยากเปลี่ยนสี คุณครูก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดมือค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนสี ครูอยากได้สีเหลืองค่ะ ครูก็จุ่มลงไปที่สีเหลืองนะคะ แล้วก็ปั๊มที่กลีบกระทงค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อเวลาที่เด็กๆ ปั๊มนะคะ ให้เด็กๆ ปั๊ม และยกมือขึ้นนะคะ เด็กๆ อย่าละเลงนะคะ ให้เด็กๆ ปั๊มและยกมือขึ้นค่ะ ปั๊มและยกมือขึ้น เมื่อสีหมดก็ปั๊มลงจุ่มที่สีใหม่ แล้วก็นำมาปั๊มใหม่ค่ะ ยกมือขึ้น ปั๊ม ยกมือขึ้นค่ะ ทำจนเสร็จนะคะ ค่ะ นี่ก็คือผลงานของครูนะคะ เป็นไงบ้าง สวยไหมเอ่ย ค่ะ เมื่อเด็กๆทำผลงานของตัวเองเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปคู่ตัวเองกับผลงาน ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย